โอเค
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย อะไรจ๊ะ
วางลงไดเวอร์การ์ดจอไม่รู้ใช้การ์ดไปลองดู
เอ้า แล้วยังไม่ลองอีกเหรอ
นะ เพิ่งเพิ่งได้ลองไปซื้อสายจอมา
จะได้ไหมเนาะฉันเอา perk แบบ heal เพื่อนมาแบบ สายช่วยแบบสุดๆ ถ้ากูตายก็คือไม่มีใครรอดแล้วตอนเนี้ย
อ้าวได้แล้วพี่ตัวพี่อยากได้อะ
ใช่ ร้อย เก้าสิบบาท
Fantastic.
เอ้าพี่ไปเติมจากไหนอะ
อืมผ่านบัตร
อ๋อเติมตรงเลยอะ
ใช่ ก็มันหาร้านไม่เจอก็เลยตัดผ่านบัตรไปเลย ดีที่ว่าดบโจรมันราคาถูกแบบถูกมาก ก็ถึงว่า
ชินชื่อพี่อยู่
เออเนี่ย แต่ว่ายังหาทางเปลี่ยนไอ้นี่ไม่ได้เลย ทีมการดีครับ เผื่อมันจะปล่อย <laughs> แล้วคือเป็น introvert เวอร์ตัวฉันละ เป็นแม่มดแล้วก็เป็น introvert ด้วย
นกปากปากกระเวงเนี่ยแม่งกูมือ
โอ้ยฉันจะเอาไอ้นี่ไปดีไหมวะ ถ้าฉันเอาภาวนาไป ฉันจะเจ็บทั้งเกมเลยอะ ไอ้เจ็บทั้งเกมไม่เท่าไหร่หรอก
นี่มั้ง
ไอ้ ฉันจะฮิวตัวเองก็ไม่ได้ แล้วเจ็บทั้งเกมก็เลยว่า perk heal ตัวเองก็ไม่สำคัญ ถ้าเอา ถ้าเอาภาวนาไปอะแบบ แต่เพื่อนจะปั่นเครื่องเร็วขึ้น โอ้ยตัวใหม่อีกแล้ว โอ้ย
กระสือเหรอพี่
ไม่ใช่กระสือยังไม่มา อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย
อ๋อ
ไอ้ที่มันเป็นตุ๊กตาที่ผีมันเป็นสิงตุ๊กตา ตุ๊กตาหุ่นยนต์น่ะ ที่เราต้องคอยดูกล้องวงจรปิดอ่ะ
เบกดี้อะ ใช่ปะ
ไม่ ไม่
ใช่ไหมเบกดี้อะ
ไม่รู้อ่ะ ที่มันเป็นตุ๊กตาสิงหุ่นยนต์อ่ะ เอ้ย
อ๋อก็เบกดี้ไง
ที่มันเป็นผีอ่ะ ผีสิงหุ่นยนต์อ่ะ
ใช่ใช่ตัวแรก
เนี่ยอีนี่อีประตูเนี่ย
เคยเคยชอบชอบเล่นอยู่
มันปิดประตูไม่ได้ด้วยนะ ว้าย มานี้เหรอ มันอยู่ในประตู มันอยู่ในประตู กูปิดได้ไหม <laughs> แล้วปิดประตูไม่ได้อ่ะ คือแบบ กูอยู่ตรงนี้ค่ะ กูไปขาแมงมุมอีกแล้ว เป็นไรเดี๋ย แล้วเป็นไงบ้างอะยังไม่ได้ลองอีกเหรอหรือว่ายังไง
ลงไดเวอร์ยังไม่เสร็จเลยเพิ่งกลับมา
ว้ายนางมานางมานางออกมาทางนี้
เพิ่งเปิดคอม
โอเค ไปแล้วไปแล้ว ว้ายกูอีกแล้ว ทำไมล่ะ อีห่าตรงนั้นอยู่กันตั้งสามคนมึงไม่ไปเอามึงมาเอากูทำไมเนี่ย โอ้ยอีตัวเดิมปะมึงตัวเดิมปะมึง มึงตีคนไม่ขาดแมงมุมนี่อีดอกเจอเลย
ล้มไปจังอะพี่
เออกูโดนเลยคนแรกไงเห็นกูเป็นคนไทยหน่อยก็ไม่ได้เลยนะ เสาขาวปะ อ้าย
อย่างนี้ไม่เป็นงานนะหาเสาไม่ทัน
อุ้ยฉีกไปเลยค่ะอย่าไปยุ่ง โอ้ยรอดอะเพื่อนช่วยด้วยอะ
ที่มีใครพิมพ์ทักที่ใน TikTok
อะไรนะ โอ้ย
มีคนทักที่อยู่ใน TikTok
สวัสดีครับอ๋อไอ เวฟเวฟ จะมา stream ด้วยใช่ไหมจะอะไร
อ๋อ
stream ด้วยใช่ไหมเข้าดิสเลย เดี๋ยวสอน อุ้ยกูเจอแล้วมากูจุดบูนเลยค่ะให้มันจบจบ มึงเจอกูแน่บูนกูเนี่ยเพื่อนรักษาเร็วขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไอ้พฤกษศาสตร์มาอีกมึงเจอกูแน่ มานี่มานี่มานี่ มานี่สิมึงจะวิ่งไปไหนล่ะอีนี่ อะ คือมันเล่นกับเหยื่อมันมันเอาอะไรมาวะเนี่ย มันถึงไม่เอาฉันอะ มันเอา perk อะไรมาวะ perk เล่นกับเหยื่อเหรอ แล้วคืออีประตูนี่ก็คือกวนมากแบบ
ผมจะลงได้ว่ะ
ฮะได้ปะ
มันไปได้เออรอโหลดเกมอ่ะ
เอาเป็นไปได้อีกอะ
เกมแม่งก็ไม่ได้โหลด ตึงนะ
ถอยได้แล้วกันนะ ใครมี perk ปั่นเครื่องไว้ก็ปั่นปั่นไปดิโอ้ อย่ามาทางนี้ กูปั่นอยู่ กูบอกว่าอย่ามาทางนี้อีเวน เอา เออเลิศ โอ้ยมันเฝ้าอ่ะ เฝ้าเวอร์เลย เอ้ย แล้วประตูอยู่ไหนอะ วาย ทางนี้เพื่อนเพื่อนวิ่งซ้ายซ้ายซ้ายมือซ้ายมือมึงวิ่งไปไหนอะมึงวิ่งออกจากออกประตูนั้นอะ
รอหนุก จบได้อะรอดูรอเช็คอยู่
ได้ไหมเนาะ อืมใครไม่ออกออกแล้วเด้อ เออ